นะได้นะขยับ พับเพียบเปล่าโอ้โห ฟุกชิบหายเลยลูกนี้ถ้าไม่เข้าลูกนี้บานเร็วเร็วใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะเกือบเกือบสามนาทีสองนาทีเศษ ไล่ลูกสิบห้าแต้มเท่า แสงไปเอาละหนึ่งสองเก้าศูนย์ได้ได้ได้ เอาละตั้ง แปะกลับไปปรบมือ แต้มเท่าเอาละยังไม่แซงนะพันสามร้อยแต้ม โอ้โหต่อจากนี้เข้าไปอยู่ที่หนึ่งปรบมือหน่อย โอ้โหอยู่ที่หนึ่งเลยผู้ชมเอาละวะเวลานาทีเศษไฟเข่า พันสามร้อยสิบอดไฟเข่าไว้ออดไว้อีกสองลูกนี่แชมป์เลยนะบอกไว้ให้เพราะว่ายังอยู่อาจารย์จุกอีกหนึ่งคณะ โอ้โหหลายคณะ ไหล ช้าไปช้าไปโค้งหลัง พับเพียบเปล่าสิบคะแนนเอาไว้เอาไว้ตอดไปเรื่อยตอดไปเรื่อย ขยับขยื่นได้นะคะ ไหลลูกเดียวไม่สักพันสองห้าสิบห้าสวยเลยไปพันสามห้าห้า ได้ไหมสามลูก เอาละข้างเปล่า แต่กลับไป โค้งหลังโอ้โหลูกพลิกสถานการณ์เลยพี่ละลูกเมื่อกี้จุดประกายเลยพับเพียบไล่รอบหนึ่ง นาทีสุดท้าย